หูตั้ง หูตั้ง
เราได้รับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษให้พาชายชายเข้ามาถ่ายรูปได้นะคะ ปกติเขาไม่อนุญาตเนาะ เนี่ยเรามาดูชุดแฟชั่นกิโมโนของชายชายกันนะคะ หล่อมากเลยลูก อื้อหือเชิดได้อีก โอ้โห โอ้โห วันนี้หล่อมากเลยอ่ะ ฮะ โอ้โห นี่เป็นสวนแบบญี่ปุ่นเลยนะคะ นี่มันจริงๆเขาเป็นที่พักแล้วก็แบบมีออนเซ็นในตัว หรือว่าจะมาแบบออนเซ็นเดี่ยวๆก็ได้เหมือนกัน
นั่นแหละทำหูตั้งตั้งไว้ เอ๋ เซเซ ฮัลโหล ฮัลโหล
อ๋อ
หูหูหูตั้ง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 หูตั้งตั้งเออหูตั้ง
ได้เปิดบ้าน อันนี้เปิดบ้านหรือเต้นรูดเสาลูก หืมไอ้ยายเหมือนเต้นรูดเสาเลย ท่านี่เซ็กซี่ได้อีก อันนี้เป็นบริเวณสวนด้านหน้าโรงแรมนะคะ ที่พัก ใครชอบออนเซ็นชอบแบบ feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ก็มากันได้ แต่น้องหมา ทักไม่ได้นะคะ อันนี้ชาย ขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษเข้ามาถ่ายรูป เพราะว่าชายมีชุดญี่ปุ่นเยอะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ นี่ มาว่ายกันได้ ขอบคุณ MAYU Hotel Bangkok นะคะ ที่ให้ อนุญาตให้ชายชายเข้ามาถ่ายรูป feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ อย่างกับไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยฮะ ค่ะนิดเดียวอากาศไม่เย็นเท่านั้นเองอะ <laughs> นอกนั้นแบบ feel good มากเลยฮะ